อันนี้ทำไมเนื้อขาวล่ะอาจารย์
อ๋อการใช้การไว้เหมือนกัน
ใช้ไม่เหมือนกันนะ
คุณใช้ทุกวันจะขาวแต่คนเอาไว้อ่ะโดนเหงื่อมันจะเหลือง
อ๋อนี่คือเสือหลวงพ่อปานวัดคลอง
เหมือนงาช้างช้างจะฉ่ำ
วัด อะไรนะ
บางเหี้ยหรือคลองด่าน
บางเฮียนะ เหมือนวัดคลองด่านนะ <laughs> บางเฮียแล้วกันมันเป็นคำที่ไม่สุภาพนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมก็จะเรียก
คือสมัยก่อนตัวนั้นเยอะไง
ตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองเยอะเนาะ
เยอะ เยอะเขาเลยที่มา
หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะ
ใช่มันไม่หยาบหรอกเขาเรียกอย่างนี้
ไม่อยากแต่ว่าน่ารักนะ น่ารักนะครับนี่เห็นไหมอาจารย์นะได้มานานนะครับอาจารย์
โอ้มันตั้งแต่ได้อยู่สมัยการสมัยตาแหละ
ที่มาชัดไหมครับอาจารย์ดีไหม
ชัดเจนเพราะสมัยก่อนอยู่วัดหน้าวัดสกรามเลย บ้านสมัยก่อน
น่ารักนะ
เพราะย่านนั้นคือเรียกชื่อปกตาเขารู้จักหมด
มัน อ๋อนี่คุณก็อยู่กับครูเสือ
เพราะว่าบ้านคือเสาบ้านใหญ่สุด
สารประเทศ
คนโอบอ่ะ
ฮะ
คนโอบอ่ะ
ไม่เดี๋ยวถ้าเสาบ้านใหญ่สุดนี่ไม่ธรรมดานะ
ก็คนโอบอ่ะโอบไม่มิดน่ะ
ต้องรวยนะต้องรวยนะ
กระดาน
ต้องขาใหญ่นะ
แผ่นกันเนี้ย
อ๋อ
แล้วยาวยาวนู่น
นี่คือนี่ ตนที่สองนะองค์ที่สอง